แต่ผมอยากให้คุณมานั่งข้างหน้า
อยากให้นั่งถึงขนาดจะมาอุ้มไปหรือเปล่า
Hello สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวโซเชียลมีเดียทุกคนนะ ก็กลับมาพบกับนุ่นอีกแล้วนะคะ วันนี้นุ่นจะมาสอนแต่งหน้าในลุคแซนดี้หรือว่าทรายในเรื่องทรายสีเพลิงนะคะ ที่กำลังฮิตทั่วบ้านทั่วเมืองอยู่ตอนนี้เลยนะ แต่ไม่ได้สอนเปล่านะคะ เพราะอุปกรณ์ที่นุ่นใช้เนี่ยยืนยันว่าถูกจริงและคุ้มค่าคุ้มราคาจริงๆนะคะ โอเค แต่งยังไงไปดูกันเลยค่ะ
ไม่ต้องการ
ขั้นตอนแรกที่เป็นขั้นตอนที่สำคัญมากเลยนะคะ ก็คือการทาครีมบำรุงผิวหรือว่าเซรั่มหรือว่ามอยเจอไรเซอร์ที่ใช้อยู่ตามปกติเลยค่ะ
ที่ไม่มีใคร
ขั้นตอนต่อมานะคะ นุ่นเลือกใช้ Baby Face ดี ดี Cream ของ Beauty Lust นะ สีเบจศูนย์หนึ่งนะคะ ก็ตัวนี้เนี่ยนอกจากจะเป็น ดี ดี นะคะ ที่เกือบจะเหมือนรองพื้น เพราะว่าปกปิด แต่ว่าดูไม่หนาจนเกินไปนะคะ เพราะว่ามันโปร่งแสงนะ แถมยังกันแดด และมีสารบำรุงในตัวด้วยนะคะ ก็สารบำรุงต่างๆเนี่ยเขา import มาจากประเทศสวิตเซอร์แลนด์เลยนะคะ ก็เป็น ดี ดี ที่ perfect มากนะคะ นุ่นก็เลยใช้บ่อยมาก ถ้าใครที่ติดตามนุ่นมานานแล้วก็จะรู้ว่านุ่นใช้ตัวนี้แทบจะทุกคลิปเลยนะคะ
ที่เข้าใจกันก็พอ อยากขอเพียงสักคน ที่รักตัวตนที่ฉันนั้นเป็น สิ่งที่ใครต่อใครได้เห็น ไม่ใช่ตัวจริงเลยสักนิด เป็นภาพ
ต่อมาก็ปัดแป้งนะคะ นุ่นจะใช้แป้งพุ่มใหญ่กับแป้ง Maybelline New York Clear Smooth All in One นะคะ ราคา สองร้อยห้าสิบ บาท สามารถหาซื้อง่ายนะคะ เพราะว่าสามารถซื้อได้ที่บูธหรือว่าสันนะคะ ทั่วไปตามห้างสรรพสินค้าค่ะ
ใครจะรู้ถึงความรู้สึก ที่อยู่
มานะคะ ปัดแก้มค่ะ นุ่นจะใช้ลิปสติกของ Maybelline นะคะ เบอร์ เอ็ม เอ ที เจ็ด หรือว่า Matte เจ็ด นะคะ ในการทาแก้มใช้แทน blush on ค่ะ ราคาอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ ต่อหนึ่งแท่งค่ะ เนื่องจากเป็นสี matte นะคะ เราก็เลยสามารถใช้ทาแก้มได้ด้วยนะคะ ตามแบบในคลิปเลย แถมยังให้สีที่ชัดสดนะคะ เหมือนการใช้ blush on ตามปกติ แถมประหยัดงบของเราด้วยค่ะ
ว่าฉันก็เจ็บใครจะรู้ว่าฉันก็แพ้ ร้องไห้ในใจไม่มีใครดูแลเจ็บเองก็ต้องหายเองใครจะ
ต่อมานะคะ เราจะใช้ Facial Highlight ของ Intuit นะ ราคาประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบเก้าถึงหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ ปัดบนแนว blush on นะ สามารถหาซื้อได้ตามวัตสันทั่วไปค่ะ
เป็นคนแบ นี้ ใครจะรู้ว่าฉันก็เจ็บใคร
หลังจากนั้นนะคะ เราจะใช้ดินสอของ Intuit ค่ะ เป็นดินสอเขียนคิ้วนะคะ สี ดับเบิลยู บี เอส ศูนย์ หนึ่ง นะ อืม ราคาจำไม่ได้แล้วนะคะ ก็ไม่น่าจะเกิน สองร้อย บาทนะคะ เขียนฐานคิ้วข้างล่างก่อนนะคะ เพื่อทำให้คิ้วรูปทรงของคิ้วเด่นชัดมากขึ้นค่ะ แบบในคลิปเลย
ฉันต้องเป็นคน แบบนี้
Eye Color Palette ที่นุ่นเลือกใช้นะคะ เป็นของ Intuit เบอร์ อี เอส ซี ศูนย์ สอง นะคะ Pink Alarm เราจะใช้ตัว สีน้ำตาลเข้มนะคะ กับแปรงหัวตัด ระบายตามทรงรูปคิ้วของเราเลยค่ะ แบบในคลิปค่ะ มานะคะ ปัดด้วย Color My Brows นะ เอ่อ ของ Etude House ราคา หนึ่งร้อยหกสิบห้า บาทค่ะ
เราไม่ควรเจอกัน ไม่ควรผูกพันมากเกินไป
มาต่อกันที่เปลือกตานะคะ เราจะใช้ Eye Color Palette อันเดิมของ Intuit นะ สี อี เอส ซี ศูนย์ สอง นะคะ ใช้สีชมพูใน Palette นะ ทาทั่วเปลือกตาเลยค่ะ บางๆนะ
เกลียดตัวเองเวลา
อืม ก็ Palette ตัวนี้ราคา หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ ซื้อที่วัตสันนะ หาซื้อง่ายมากนะคะ แล้วก็สีชัดดีนะคะ เหมือนในคลิปเลย
ได้ไหม เพราะมันยิ่งปวดใจ ยิ่งเธอนั้นทำตัวดีเท่าไร ยิ่งทำให้หลงรักเธอเกินไป ห่างกันสักพักได้ไหม
ต่อมานะคะ เราจะใช้สีขาวใน palette เดิมนะ ทาตรงหัวตาทั้งสองข้างนะคะ เทคนิคก็คือการ blend สีขาวขึ้นไปจนถึงสีชมพู อันเก่าที่เราทาไว้นะคะ ให้มันเชื่อมกันแบบในคลิปเลยค่ะ
เธอคือคนที่ใจของฉันต้องการ ในวันที่มันสายไป มันผิดที่เรานั้นต่างเจอกันช้าไป ไม่อยากเป็นคน
เมื่อเสร็จแล้วนะคะ เราจะใช้สีน้ำตาลเข้มใน palette อันเดิมนะคะ แต้มเล็กน้อยตรงปลายตานะคะ เพื่อทำให้ตาดูมีมิติมากขึ้นค่ะ
ทุกครั้งที่เราจากกัน
Pencil Eyeliner นุ่นเลือกใช้ของมีค่ะ ก็จะราคาประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบเก้า บาทนะคะ ถ้าจำไม่ผิด ทาชิด ตรงโคนขนตาเลยนะคะ ในลักษณะหางที่มีลักษณะลงแต่ว่าไม่ต้องเลยปลายตาไปยาวมากค่ะ ก็จะเป็นรูปทรงแบบในคลิปเลยนะ
เพราะฉันกลัวจะหยุดตัวเองไม่ไหว จะหากยังคงพบกัน
ต่อมานะคะ Pencil Eyeliner นุ่นเลือกใช้ของเหมยลินดานะ ราคาจะอยู่ที่ เจ็ดสิบถึงหนึ่งร้อย บาทนะคะ เขียนปลายตาล่างนิดนึง แล้วก็ inliner ด้านในด้านบนนะคะ ตามแบบในคลิปเลย
เธอนั้นทำตัวดีเท่าไรยิ่งทำให้หลงรักเธอ
เสร็จแล้วก็ดัดขนตาเลยค่ะ
ห่างกันสักพักได้ไหมให้หัวใจมันล้างเธอออกไป
นุ่นเลือกใช้ขนตาบอกต่อเบอร์ พี ศูนย์หนึ่งเจ็ด นะคะ
ตัวเอง
ปัดมาสคาร่าของ Maybelline นะคะ Rocket Volume ทั้งตาบนและตาล่างราคาประมาณ สองร้อย กว่าบาทค่ะ หลังจากนั้นใช้ลิปสติกของ Maybelline สี Matte เจ็ด เหมือนเดิมค่ะ ทาทั่วริมฝีปากเลย
เธอก็รู้ว่าเราไม่
เป็นยังไงกันบ้างคะ หวังว่าทุกคนคงจะไปหาซื้อแล้วก็ไปหาแต่งตามกันโดยง่ายนะคะ ส่วนใครที่มีของเดิมอยู่แล้วที่คล้ายๆกัน ก็สามารถเอามา adapt ใช้ได้นะคะ ไม่ต้องซื้อใหม่ตลอดนะ เพราะว่าเด็กรุ่นใหม่ก็ประหยัดได้เช่นกันนะคะ ไม่จำเป็นต้องสิ้นเปลืองหรือว่าใช้สินค้าราคาแพงเสมอไป ก็สวยได้นะคะ ของทุกอย่างมันอยู่ที่ฝีมือเนาะ ก็เอ่อฝากกดไลค์แฟนเพจนุ่นนพลักษ์ด้วยนะคะ แล้วก็ฝากติดตาม ไอ จี นพลักษ์ด้วยนะ ก็สำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย
ทำให้หลง